ว
หน้าปกมาอยู่นะ
หน้าปกก็มาอยู่เนาะสี่ สวัสดีครับมาแล้วนะฮะสำหรับมหาลาภนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เลขหน้าปกนะครับหก กับแปด หกกับแปด นะฮะ อ่ะถ้าหกมาหกอะไรครับหกศูนย์ หกสี่ หกเก้าถ้าแปดมาแปดอะไรครับแปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ดอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของชุดสามตัว นะ อ่ะก็อาจจะเป็นเลขที่หลายๆคนชอบ นะชอบก็ตามไม่ชอบผ่านผิดถูกอย่าด่าอย่าว่ากันอ่ะมาดูผลงานงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง นะงวดที่แล้ว
ช่วงนี้หน้าปกมาอยู่นะ
หน้าปกก็มาอยู่เนาะสี่แต่ไม่ได้มาสิบหน่วยแต่มาที่
ใช่
หลักร้อยเนาะมันออกสี่เจ็ดแปด
อืมตัวเดียว
นะก็ พอใช้ได้อยู่พอหน้าตามอยู่นะสำหรับเลขหน้าปกสำหรับการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากนักเสี่ยงโชคทางด้านตัวเลขนะฮะดูกันเอานะในส่วนของรางวัลที่หนึ่งหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นอย่างไรนะในส่วนเลขล่างเลขท้ายสองตัวเป็นอย่างไรก็ดูกันเอานะไปทบไปทวนในแต่ละงวดนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนิตยสารมหาลาภไปกันต่อครับ นะก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายให้อ่านเนาะโดยเฉพาะเรื่องราวของการชะตาพยากรณ์นะหลายคนชอบดูดวงก็อ่านได้นะฮะ อ่ะก็มีเรื่องลี้ลับเรื่องเกี่ยวกับการขอหวยตามสถานที่ต่างๆนะฮะก็น่าสนอกสนใจนะฮะก็เป็นเรื่องราวจากทั่วภูมิภาคทั่วทั้งประเทศไทยเอาละฮะ ฟ้าประทานพรวันนี้เทียบเคียงเลย ฟ้าประทานกับเลขคัมภีร์หวย
เอาทีละหน้าเนาะ
นะฮะเอาทีละหน้านะฮะก็ เปิดทีละหน้าเอาละฮะฟ้าประทานบอกว่างวดนี้ ตัวเต็ง เลขหก ดูซิว่ากูรู SURINTV ใครบ้างที่ให้เลขหกนะไปทบทวนแล้วก็ไปทำกันบ้านนะฮะกูรูท่านไหนให้บ้างให้เลขหกนะแล้วตัวรองคือเลขสองนะฮะอ่ะดูนะตัวเต็ง ถ้ามาก็เป็นตัวเน้นเลยฮะหกเก้า หกสี่ หกสาม หกแปด อ่ะส่วนตัวรองนะฮะประกอบไปด้วยสองเก้า สองสี่ สองสาม สองแปดส่วนตัวกันนะศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์แปดก็เอาไปลุ้นได้ทั้งบนลุ้นได้ทั้งล่างงวดที่แล้ว ผลประกอบการ
ไม่มาเลย
ไม่มานะไม่มาสักตัว
เงียบ
นะฮะงวดนี้อาจจะมาก็ได้หรืออาจจะไม่มาก็ได้นะมันสรุปไม่ได้ไงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่น่าจะ
นะ
พลาดติดต่อกันสองงวดนะ
ไม่น่าจะพลาดใช่ไหมอืมอ่ะทีนี้มาดูเลขคัมภีร์หวยครับเด่นแปด
ใช่
รองสี่ แปดอะไรเอ่ยแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหกอันนี้เป็นตัวเน้นนะในส่วนของแปดนะยังมีแปดสาม แปดเจ็ด แปดสองก็ลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับในส่วนของสี่ก็สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หกเป็นตัวเน้นนะฮะอ่ะก็จะมีสี่สาม สี่เจ็ด สี่สองลุ้นได้บนล่างเช่นกันอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของสามตัวคู่ใจ บอกได้เลยว่าสามตัวเนี่ยมันมายากอยู่นะแต่ถ้ามามันก็มีโอกาสมานะแต่ว่างวดที่แล้วไม่มาเลยนะในส่วนของสามตัวในส่วนของสองตัวไม่มาเลยใช่ไหม อ่ะไม่มาเลยนะอ่ะให้ดูก็ได้นะฮะงวดที่แล้วไม่มาจริงๆนะต้องยอมรับนะอันไหนมาก็ต้องยอมรับว่ามาไหนไม่มาก็ต้องยอมรับว่าไม่มานะก็เนี่ยสูตรคิดสูตรคำนวณก็มีเข้าบ้างก็มีหลุดบ้างเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดานะ
ไม่มา แต่ไม่น่าจะหลุดสองงวด
ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะงวดนี้จับตาดูดีๆนะฮะ
ไม่น่าจะหลุดนะใช่
อ่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายน อ่ะจับตากันต่อไป นะฮะ อ่ะเปิดไปเรื่อยๆครับคุณตุ๊กกี้ครับ
อือฮึ
อ่ะมาแล้วนะฮะสำหรับเลขผีบอก ไม่แน่นะงวดนี้ บอกได้เลยว่าไม่แน่นะ เลขผีบอกเก้าสาม เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หกเก้าเจ็ด สี่ศูนย์หก อะไรก็แล้วแต่ติดศูนย์งวดที่แล้ว นิดเดียว งวดที่แล้วนิดเดียว ถ้าใครตามผีบอกเอาผีบอกมาหน่อยดิงวดที่แล้วนี่นิดเดียวอะ
นิดเดียว
เกือบแล้วเกือบแล้วทำไมล่ะก็ออกสี่เจ็ดแปดไง
อันนี้เหรอ
สี่เจ็ดแปดก็ให้มาเจ็ดห้าให้เจ็ดสี่ก็ ก็นิดเดียว
ตรงไหน
<laughs> สำหรับคนลุ้นนะตุ๊กกี้งงเลยว่าเอ้ยนิดเดียวตรงไหนเอาไปกันต่อนะ
อ่ะ นี่
อ่ะพระเอกของ ท้องเรื่องนะสำหรับตัววิ่งนี่เขามาจริงนะ ในแต่ละงวดต้องยอมรับว่าไม่เคยที่จะหลุดเลย
นี่
นะงวดที่แล้ว รองหนึ่งถือว่ามาอยู่นะงวดที่แล้วมาอ่ะทีนี้มาดูครับมหาธงชัยก็ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะฮะของเล่มนิยสารมหาลาภสวยสุดคือเลขศูนย์ เหมือนงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วเขาก็สวยสุดเลขศูนย์งวดนี้มายืนหนึ่งเหมือนเดิมคือเลขศูนย์คอยดูซิว่าการออกรางวัลไม่ว่าบนหรือว่าล่างเนี่ยจะมีไหมเลขศูนย์นะถ้าชอบเลขศูนย์ก็ติดศูนย์นะฮะอ่ะทีนี้สวยสุดคือเลขศูนย์รองคือเลขเก้านะฮะอ่ะเขาเน้นเป็นคู่วินจับให้นะฮะลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างนะฮะสำหรับสวยสุดเลขศูนย์เนี่ยศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดอ่ะคุณชอบไหม บางครั้งบางทีเลขที่คุณชอบอาจจะไปออกจริงๆที่กองฉลากก็ได้นะครับอ่ะรองเก้านะฮะเก้าสี่ เก้าหก เก้าสาม เก้าแปด เก้าเจ็ดอ่ะตัวกัน ก็สวยเหมือนกันนะกันเลขหนึ่งเนี่ย หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดเอาละฮะมาหาเลขธงชัยงวดที่แล้วมาแค่เลขวิ่งงวดนี้คู่วินจะมาหรือไม่มาแต่ไม่แน่นะสวยสวยสุดกับรองเนี่ยศูนย์กับเก้าอาจจะมาคู่กันก็ได้
อืม ไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาดอ่ะคุณตุ๊กกี้มาย้ำว่าไม่เคยพลาดอ่ะมาต่อกันในส่วนของ อาจารย์เจ้าพ่อมหาลาภนะงวดนี้เด่นเจ็ดรองสามกับหกนะอ่ะชุดสามตัวมีอะไรครับ ชุดสองตัวบนล่าง มีอะไรครับชอบก็จัดไม่ชอบผ่านผิดถูกอย่าด่าอย่าว่ากันงวดที่แล้วเขาหลุด
งวดที่แล้วเขาหลุด
นะ งวดที่แล้วเขาหลุดนะ
มาอยู่
มาอยู่เลขสี่ใช่ไหมฮะอืมมาอยู่มาอยู่อืมแต่ว่ามันก็จับทิศจับทางยากเหมือนกัน
ตัววิ่งสี่ ใช่
นะฮะเอาไปกันต่อครับ ชอบคอลัมน์ไหน ชอบกูรูท่านใดก็เลือกตามอย่างมีสตินะครับดูสถิติดูทางเลือกของเขานะในการให้แนวคิดแนวทาง นะฮะ อ่ะ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับพระ นะเรื่องราวของต่อเงินต่อทองโชคลาภพยากรณ์ดินฟ้าอากาศเอ้า พุทธคุณเหล็กไหล แจ่มสุดคือเลขหกโอ้โหมี ข่าวเกี่ยวกับหลักกิโลบ้านผมด้วยนั่นนะ เลขเด็ดหลักกิโลเนาะ ที่ยี่สิบเจ็ดจังหวัดสุรินทร์แม่ นะได้ออกนิตยสารมหาลาภเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะพุทธคุณเหล็กไหลแจ่มสุดคือเลขหก รองคือเลขศูนย์นะแจ่มสุดคือหก หกอะไรครับหก เก้า หก สี่ หก สาม หก เจ็ดอันนี้เป็นตัวเน้นนะฮะอ่ะรองศูนย์มีศูนย์อะไรน่าสนใจศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดเนี่ยศูนย์ เก้าน่าสนใจนะฮะอ่ะดูสามตัวเขาด้วยนะฮะมีโอกาสแตกหรือไม่อย่างไรนะฮะ เจ็ด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่จับประเด็นได้ว่าคือเขาให้เจ็ดหลักร้อยนะเหมือนตุ๊กกี้เหมือนโจ้คิดเลยว่าคิดว่าเจ็ดจากหลักหลักร้อยแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะรอดูผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอีกทีก็แล้วกัน
อืม เราไม่เคยสังเกตว่ามันทุกงวดมันมาไหม
อ่ะทุกงวดเข้ามาไหมดูดูงวดที่แล้วเป็นยังไงดูหลักร้อย
โอ้
พุทธคุณเลขเหล็กไหลหน่อยงวดที่แล้วงวดที่แล้วให้เก้า
เก้า
เก้าไม่มางวดที่แล้วสี่หลักร้อยนะฮะอ่ะก็ศึกษาเป็นแนวคิดแนวทางอ่ะฟันธงครับสองมาหนึ่ง งวดนี้ให้เจ็ดกับสี่นะไม่เจ็ดก็สี่นะเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดแปดสี่แปดสี่หกสี่เก้ารวยรวยรวยเขาบอกว่ารวยนะเดี๋ยวคอยดูวันที่สิบหกกันยายนนี้เดี๋ยวรู้เรื่องกับอ่ะทีนี้มาดูสูตรประสบการณ์ อาจารย์ประสิทธิ์นะเด่นคือสองเลย วาง วางสามตัวบีบหัวใจนะเจ็ดหลักร้อยเนี่ยเจ็ดเก้าสอง เจ็ดสองหก สี่หกเก้า แปดสองสี่โอ้โหจะชอบหรือไม่ชอบอ่ะดูรองนะฮะโอ้โหรองหกกับเก้าให้เลือกเลยนะฮะชุดสองตัวบนล่างสองเก้า สองหก สองสี่ สองหนึ่ง หกเก้า หกสี่ หกสาม หกหนึ่ง น่าสนใจ
อืมใช่เฮ้ยแต่ตัวนี้ฟันธงเขา
นะฮะน่าสนใจ อ่ะ อ่ะฟันธงเขาโอเคอยู่นะ
งวดที่แล้วเข้ามา
อ่ะสี่กับเจ็ด
สี่เจ็ดใช่มาสองตัว
อ่าเข้ามา ฮะ เข้ามาคู่ไง
เขาก็มา ใช่
อ่ะงวดที่แล้วสี่กับเจ็ดตัววิ่งเข้ามาคู่ไง
งวดนี้เจ็ดกับสี่
อ่ะงวดนี้เจ็ดกับสี่ไม่แน่ นะอ่ะมาดูเส้นทางรวยนะในเล่มนะเส้นทางรวยให้ห้านะห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดนะเลขเหนือเซียนนะให้สี่ครับสี่ห้าสี่หกสี่แปดอ่ะดูเลขพ่อแก่นะดูชัดๆนิดนึง เลขพ่อแก่นะให้สามตัวเป็นยังไงนะหนึ่งห้าแปดศูนย์หกเจ็ดหกห้าสี่สองตัวให้หนึ่งสี่ให้เจ็ดหกให้แปดสาม แปด แปดจะมาคู่กับสามหรือเปล่าไม่แน่อ่ะเทพสถาพรตอบ เทพสถาพรบอกว่าแปดกับเจ็ดเนาะแปดกับเจ็ดนะแปดหนึ่งแปดเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดห้าระวังเบิ้ลคือเจ็ดเจ็ดเอาละฮะสามตัว อือหือ ไม่อยากจะว่าวเลย มันเป็นเลขลอตเตอรี่ที่เราไปซื้อนะผมก็ตามลุงเนี่ยนามครับตามอาจารย์เลขสร้างบุญครับเจ็ดหกหนึ่ง เนาะแต่ว่าอันนี้ก็ให้แปดหกหนึ่งทุกที่
อืม
อือหือ ถ้าออกเจ็ดหกหนึ่งเราก็ได้นะถ้าออกแปดหกหนึ่งเราก็เสีย
<chuckles>
<laughs> อ่ะก็ว่ากันไปเนาะรวยรวยรวยอ่ะใครชอบแปดหกหนึ่งก็ไปแปดหกหนึ่งนะใครชอบเจ็ดหกหนึ่งก็ไปเจ็ดหกหนึ่งอ่ะผมให้กำลังใจลุงนิรนามอ่ะทีนี้มาดูฟันธงนะฮะฟันธงเลขหนึ่งโอ้โหเลขมายากนะหนึ่งศูนย์แต่ก็เคยมาแล้วนะหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะฟันธงอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของฟ้า สั่งรวยนะโอ้โหสั่งเลขศูนย์เลยนะตุกกี้ เข้าท่าเข้าทางแต่ไม่รู้เขาจะจับ สามตัวแตกไหมศูนย์แปดเจ็ดโอ้โหตัวแดงด้วยนะฮะศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดอ่ะมาดูเลขด่วนนะ ด่วนคือเลขหกนะของเขาเนี่ยนะมาแรงคือสองห้าหก อ่ะดูสองตัวโอ้โหหกหนึ่ง หกสี่ หกเก้าเอาแล้วแต่ชอบเด้อแล้วแต่ชอบอ่ะมาสุดท้ายท้ายสุดกลับมาหารวยนะห้าสองเก้า มา แน่แน่เน้นเน้นเขาพูดนะโจ้ไม่ได้พูดนะเขาเขียนในเล่มว่ามาแน่แน่เน้นเน้นห้าสี่ สองหกแปดสามเก้าสองทำไมหลายสำนักให้แปดสามสามแปดเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ
อืมเอาเดี๋ยวมาดูงวดนี้
อ่ะมาดูงวดที่แล้วมาเทียบมาเคียง เป็นยังไงทุกกี้
นี้สถาเทพสถาพร
อ๋อเทพสถาพรเจ็ดกับสี่มาคู่อืม
แปดมา
อ่าแปดมา เส้นทางรวย
โอ้อันนี้มา
โอ้โหมาเต็ม
เรียกพ่อแก่
โอ้โหเลขพ่อแก่มาเต็มนะเก้าหนึ่ง
อือฮึ
โอ้ยงวดนี้หนึ่งแปดก็น่ากลัวสิงั้นเอ
งวดนี้หนึ่งแปด
อ ใช้ได้อยู่นะฮะ อืมเป็นคอลัมน์เล็กๆในท้าย
นะ
ท้ายสุดนะฮะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะอ่ะ นิตยสาร มหาลาภนะงวดวันที่ สิบหก กันยายน มีให้รวยกันเห็นเห็นเน้นสุดๆในเล่มนี้นะอ่ะขอบคุณนะที่ให้เราได้เอามารีวิวให้เอามาแบ่งปันผ่าน YouTube ช่อง SURINTV ย้ำนะฮะเรานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากแนวคิดมาจากแนวคำนวณมาจากสถิตินะฮะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นอ่ะขอบคุณมหาลาภขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชม SURINTV ด้วยดีเสมอมาขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆนะครับ